สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็จะมาทำคลิปเนาะเล่าสู่กันฟังค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ กิฟก็ใช้มาเกือบ1 ปีนะคะเผื่อจะมีใครที่แบบ เปิ่นๆ <laughs> เหมือนกิฟเนาะ <laughs> ใช้มาเป็นปีไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเปิดยังไงอะค่ะก็ คือพยายามงัดอะงัดแล้วก็ถอดออก <laughs> มาเป็นเกือบปีเนาะแล้วก็มารู้คำตอบภายใน
ครอบครองจักรวาลแห่ง
เดือนนี้เองอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะตัวเนี้ยเขาเปิดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
ไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้เลยเอวิน
อย่างนี้นะคะ
เทพจงใจปิดกั้นความคิดของพวก
แต่ที่ผ่านมาก็คือ <laughs> พยายามดันตัวนี้นะคะดัน
ทำให้ความปรารถนาของเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งต้องห้าม
แล้วกันนะ เนี่ยค่ะดันตัวนี้ออกอะ <laughs> แล้วพอดันออกเนาะสระผมตอนเช้าเราพยายามปิดแล้วก็ปิดไม่ได้สักทีเนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วบอกว่าเอ้ยทำไม มันทำมาแล้วมันปิดยังไงได้แล้วพยายามงัดให้มันถูกล็อกอะ คือดึงตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปให้ถูกล็อกอะ แต่ว่า <laughs> มันก็ทำไม่ได้สักทีแล้วก็โกรธแล้วก็โมโหแบบ <laughs> แล้วแบบ มารู้ตอนหลัง นี่ <laughs> ง่ายๆเขาดันขึ้นแล้วก็ดันออกนะคะเพื่อนๆก็เป็นคลิปฮาๆนะคะมาเล่าสู่กันฟัง อุ้ยสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้วแบบ คือที่มีลักษณะฝาเปิดอย่างนี้ถ้าใครยังไม่รู้ก็จริงๆแล้วเขาเปิดอย่างนี้นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ